สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ พี่นุชนะคะ เรา ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหานะคะ งานออนไลน์ขายออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับแอปแอปหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำบนมือถือ ไปทำที่ไหนอะไร ยังไงได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ แบตเครื่องนี้ใช้ได้ไหม ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะคะ กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่กำลังมองหานะคะ แอปออนไลน์ รายได้เสริมจากการขายออนไลน์นะคะ ที่เราสามารถทำบนมือถือ ได้ง่ายๆนะคะ ไปทำอะไรที่ไหนก็ได้หมดเนาะ เหงื่อแตก สวัสดีค่ะ ใครว่าง ใครว่าง เข้ามาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ หัวข้อวันนี้คืออะไร ใครนะคะที่กำลังมองหางาน ออนไลน์ งานบนมือถือ ง่ายๆเลย ตอนนี้นะคะ มีแอปแอปหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสให้ เราหลายๆคนนะคะ เปิดโอกาสให้เราหรืออีกหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ เริ่มต้นยังไงดี จะบอกว่าที่ทำอยู่นะคะ มันเป็นแอปหนึ่งที่สามารถ ขายสินค้าได้โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องส่ง นะคะ แทบจะไม่ได้ลงทุนเลยนะคะ แต่ละวันนะคะ มีเงินเข้าทุกวันนะคะ วันละ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ บางคนก็ 5,000 ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ในสายงานหลายๆคนนะคะ ที่เขาทำกันอยู่เนาะ แล้วก็ วันนี้ก็เลยอยากออกมาบอกต่อนะคะ บอก ทุกๆท่านทุกๆคนที่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะคะ เกี่ยวกับแอปนี้นะคะ วันนี้จะมาแบบว่า เงียบๆขรึมๆ <laughs> ไม่ทราบว่า Facebook มันปรับอะไรให้ยังไงนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Facebook นะ ที่ให้โอกาสนะคะ ที่ให้เรามีที่ทำมาหากินนะคะ ขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะ มีไหมคะ มีใครที่กำลังมองหาไหม ซึ่งแอปเนี้ยที่นุชกำลังพูดถึงก็จะเป็นแอป Youpik นะคะ YOUPIK นะคะ ที่เขากำลัง เติบโตไวมาก ตอนนี้นะคะ ไวมาก ในระยะเวลาแค่ กี่เดือนเอง ประมาณนะคะ 5-7 เดือนโดยประมาณเนาะ ตอนนี้เขาจะแบบว่า เป็นแอปที่คนดาวน์โหลดเยอะมาก นะคะ แอปช้อปปิ้งออนไลน์บนมือถือนะคะ เขาเรียกแอปนี้ว่า Youpik นะคะ YOUPIK นะคะ โทรศัพท์ค้างค่ะ <laughs> ทำไมถึงค้างล่ะคะเนี่ย นะคะ เขาเรียกว่าแอป Youpik นะคะ Youpik YOUPIK เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ แอปพลิเคชันตัวใหม่ล่าสุดที่สามารถช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืน แชร์ก็ได้เงินคืนนะคะ บอกต่อหรือชวนก็ได้เงินคืนนะคะ เป็น แอปที่สร้างรายได้ให้เรา โดยที่เราทำอะไรที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นแอปที่เขา แบบว่า คือเราแค่แชร์ค่ะ แค่แชร์ในแอปเนี้ยมีสินค้ามากมายให้เราแชร์นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบมีรายได้เสริมซึ่งมันง่ายอ่ะ ที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ ก็เลยออกมาบอกต่อว่าแอปนี้ มันดีนะ โทรศัพท์เครื่องนี้มันค้าง นะคะ ก็เลยอยากมาแนะนำนะคะว่า ถ้าเราทำ แอปเนี้ยทำงานกับแอปเนี้ย จะดีไหม บางคนคือกำลังมองหาอยู่ว่างานขายออนไลน์ที่ไม่ลงทุนน่ะมีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอยากแนะนำเป็นแอปนี้เลย ไม่ต้องลงทุนนะคะ ซื้อสินค้าเพียง1ชิ้นครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวคุณก็สามารถขายสินค้าได้โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ ขายได้โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ขายโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าทำอย่างไรนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คุณแชร์นะคะ แชร์สินค้าไปที่ไหน หน้าเฟซเหรอ ไทม์ไลน์เหรอ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ เราจะมีห้องให้แชร์นะ เราจะมีเป็น ส่วนที่ขายของเขาเลย หรือบางคนอาจจะ อยากแชร์ลงหน้าไทม์ไลน์ตัวเอง หน้าเฟซตัวเองก็ได้นะคะ จะมีการ train งานนะคะ จะมีการ train งานนะ มีทีมงาน train งานให้นะคะ เราจะ สอนงานกันแบบละเอียดมากนะคะ ตั้งแต่ ลูกยันหลานเลย <laughs> นะคะ คือ มัน ง่ายมากอ่ะคุณ แค่คุณเปิดใจนะคะ แค่คุณเปิดใจลองมาใช้แอปนี้บ้าง ดูบ้างนะคะ เป็นแอป Youpik นะคะ ดาวน์โหลดจากแอป Play Store นะคะ หรือว่าถ้าเป็น iPhone เนาะ จะเป็น App Store เนาะ ของ Android ก็ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไว้ช้อปปิ้งเองนะคะ หรือใครอยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถแชร์หรือบอกต่อได้นะคะ ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นรายได้ที่เรา ที่เรา ทำได้ง่ายๆในทุกเวลาทุกที่แม้กระทั่งรถติดนะคะ รถติดติดไฟแดง หรือ รอซื้อกับข้าวรอนู่นนี่นั่นเราก็สามารถแชร์สินค้านะคะเพื่อที่จะขายได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสต็อกสินค้า10ชิ้น20ชิ้นมานะคะ เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะพอเราแชร์แล้วได้ยังไง ใครจะ จัดส่งใครจะแพ็คของไม่ต้องนะคะทางบริษัทเขาจะแพ็คและส่งให้ เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ ข้อมูลมีเยอะมากมายนะคะยิ่งถ้าใครเรียนรู้นะ รายรับนี่แบบว่างงงวยเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีโค้ชต้อยนะคะโค้ชต้อยก็เป็นอีกหนึ่งสายงานนะคะที่กำลังจะขึ้นซูเปอร์นะคะโดยที่ น้องเขาทั้งขายทั้งแชร์และชวนนะคะมีรายได้ทุกวันเข้ามาเหมือนกันนะคะ โทรศัพท์ค้างนะคะว่าจะแชร์ไม่ได้เลย แอปอะไรเอ่ยแอป Youpik นะคะแอป Youpik นะ YOUPIK ถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้ว่า Youpik คืออะไร มันจะเป็นเครือข่ายของเดียวกันกับ Lazada นะคะ Lazada ซึ่ง Lazada Support อยู่นะคะตอนนี้นะคะ เราสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลย อย่าง Lazada ถ้าเกิดว่าเราอยากไปขายของใน Lazada อย่างเงี้ยเราต้องมีสต็อกสินค้าเราต้องมีสินค้าเพื่อที่ลูกค้าสั่งปุ๊บเราจะต้องมีให้ลูกค้าใช่ไหมคะเราต้องแบบลงทุนอ่ะ เราไปเปิดร้านขายร่วมกับ Lazada ได้แต่เราต้องลงทุนแต่กับ Youpik เราไม่ต้องลงทุนนะคะเราไม่ต้องลงทุนเขามีสินค้ามากมายให้เราเลือกขายนะคะให้เราเลือกแชร์นะคะถ้าเป็น Youpik นะ ไม่ต้องลงทุนจริงๆค่ะแชร์ไปเลยคุณอยากขายอะไรมีตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า เบตเตอรี่ ผ้าอ้อมเด็กอะค่ะเขาเรียกอะไรนะแพมเพิร์สแพมเพิร์สยังมีเลยนะคะขายยกลังส่งฟรีกันเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ คุณแชร์ได้คุณก็ได้คอมมิชชั่นนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าถ้าเกิดว่าคุณสต็อกสินค้า สัก หนึ่งอย่างอ่ะคืออย่างสมมุติว่าคุณอยากขายแพมเพิร์สอ่ะแล้วคุณต้องลงทุนเท่าไหร่อ่ะถึงจะเอามาขายได้ถูกไหมคะแต่อันนี้คุณไม่ต้องลงทุนอ่ะแค่คุณกดแชร์ แค่คุณกดแชร์นะคะมีลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็ สั่งซื้อให้ลูกค้า โดยการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ต้องยุ่งกับบัญชีของเราเลย ไม่ต้องโอนเข้าไม่ต้องโอนออกนะคะ สั่งซื้อสินค้าเสร็จให้เก็บเงินปลายทาง ให้ลูกค้ารอรับสินค้าแล้วก็จ่ายเงินที่หน้าบ้านเลย ไม่ได้ยุ่งกับบัญชีของเราเลยนะ ไม่ได้โอนเข้าบัญชี ไม่ได้โอนออก ไม่ได้ จ่ายเงินแบบการโอนนะคะ ทุกรายการสินค้าที่เราแชร์นะคะ จะเป็นเก็บปลายทางนะ ง่ายๆสบายๆนะคะ เก็บปลายทางได้เลย ลูกค้าที่แบบว่ารอสินค้าจะมาไหมจะได้ไหม บอกได้เลยค่ะว่าคุณไม่ได้เสียอะไร เพราะคุณยังไม่ได้จ่ายเงิน ถ้าสินค้าไม่มาคุณก็ไม่ต้องจ่ายถูกไหมคะ ถ้าสินค้าถึงบ้านคุณค่อยจ่ายนะคะ ง่ายๆค่ะ อันนี้ง่ายมาก นะ สวัสดีค่ะ คุณติ๋มนะคะ พันธิพา เยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ นะ ถ้าสนใจนะคะ อยากมีรายได้เสริมนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยนะคะ แค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะคะ มี Wi-Fi นะคะ คุณก็สามารถทำงานตรงนี้ได้แล้วนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เราจะมีกลุ่มสอนงาน train งานนะคะ บางคนก็ไม่อยากเข้ากลุ่ม ไม่อยากเรียนรู้ แต่อยากถามได้ค่ะ ถามมาเลยค่ะ ถามได้ตอบได้นะคะ ยินดีรับสายทุกท่านทุกคนนะคะ เพราะว่ามีเวลาค่ะ ตอบได้ทุกคน โทรมาเลย อยากถามอะไรโทรมาเลยค่ะ ถ้าพิมพ์แล้วมันช้าค่ะ เสียเวลา บางคนก็ชอบพิมพ์เนาะ แต่ว่า พี่นุชเองไม่ถนัดเรื่องพิมพ์นะคะ เป็นคนที่พิมพ์ช้ากว่าลูกค้าจะรู้เรื่องนี่ นานค่ะ เอาเป็นว่าโทรเลยดีกว่า โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม เอ๊ะมันต้องทำยังไง ต้องซื้อสินค้าแบบไหนนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ คือดาวน์โหลดแอปนะคะ YOUPIK นะคะ YOUPIK นะคะ ที่แอป Play Store หรือ App Store นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จให้ใส่รหัสนะคะ เข้าไปแล้วก็ล็อกอินนะคะ จะเป็นเฟซหรือไลน์ก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ใส่รหัสคำเชิญนะคะ รหัสคำเชิญก็ 112686 หรือ 115141 นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ โค้ชต้อยวางรหัสให้พี่นุชหน่อยค่ะ คือจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวอ่านให้ ติดต่อสอบถามหาโค้ชต้อยก็ได้นะคะ โค้ชต้อยผู้มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ แนะนำให้ได้ค่ะ ดาวน์โหลดแอปฟรีนะคะ เข้าแอปฟรีด้วยรหัสคำเชิญนะคะ เข้าเสร็จแล้วมันเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ1ชิ้นนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม ซื้อสินค้า1ชิ้นนะคะ ในราคา 999 บาท ซื้อสินค้าในราคา 999 บาทนะคะ แล้วคุณจะมีรหัส เหมือนกันกับนุชเลย รหัสเขาจะเรียกว่าโค้ดหรือรหัสคำเชิญนะคะ เพื่อที่จะไปบอกต่อหรือสำหรับคนที่อยากทำเหมือนเรานะคะ เขาจะใช้รหัสของเราเนี่ยเข้านะคะ ถ้าคนที่ไม่มีรหัสนะคะ หรือไม่มีโค้ดจะไม่สามารถเข้าแอปได้นะ แต่เข้าฟรีนะคะ เข้าฟรี อันนี้พูดถึงคนที่ ยังไม่อยากทำอะไรเลย แต่อยากเข้าดูแอป คือเข้าฟรีนะคะ ด้วยรหัสคำเชิญนะคะ 112686 นะ แล้วสำหรับคนที่ฟังนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมนะคะ มันจะขึ้นมาบอกเลยว่าเป็นสินค้า Youpik Choice ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรืออยากรู้ส่วนที่นุชพูดอยู่นะคะ ให้โหลดแอปเลยตอนนี้แล้วเข้าไปดูนะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบไหน นะคะ เข้าไปดูนะคะ แล้วมันจะขึ้นคำว่าสินค้า Youpik Choice ถ้าเป็นสินค้า Youpik Choice คือ ถ้าเราอยากมีรายได้เสริมนะเน้นอยากมีรายได้เสริมเราจะซื้อสินค้า1ชิ้นคือสินค้า Youpik Choice นะคะ ซื้อเพียงชิ้นเดียว ซื้อเพียงชิ้นเดียวต่อยอดให้คุณถึงหลักหมื่นหลักแสนได้นะคะ จริงๆนะอันนี้เรื่องจริง หลักหมื่นหลักแสนได้แค่สินค้าชิ้นเดียวนะคะ ซื้อปุ๊บ หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้า หรือ ชำระแบบโอนหรือเก็บปลายทางนะคะ ได้รับสินค้าเสร็จแล้ว ระบบจะรันรหัสให้นะคะ รหัสซึ่งเป็นโค้ดเนาะเป็นรหัสคำเชิญนะคะให้ เสร็จแล้วคุณก็สามารถแชร์สินค้านะคะ แชร์สินค้าทุกชิ้นทุกรายการ นำไปขายได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ได้เลยไม่ต้องรออะไรนะคะ ใครติดอะไรตรงไหนสอบถามพี่นุชได้เพิ่มเติมนะคะ หรือ จะเข้าไปสอบถาม CS หรือเจ้าหน้าที่ Youpik ได้นะคะ ติดต่อได้ตลอดนะคะ จะเป็นเวลา 9 นาฬิกาถึง 6 โมงเย็นนะคะ สำหรับนุชก็ติดต่อได้ทุกเวลายกเว้นนะคะ เวลาหลับนะ <laughs> อย่าโทรมาย่ำข่อยรับเด้อ <laughs> ก็จะเป็นเวลานอนเนาะมันก็จะเป็นเวลาของแต่ละคนอยู่มันต้องมีเวลาพักผ่อนใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะคะ สินค้าก็มีเยอะแยะให้เราเลือกเลยตั้งแต่ อะไรอ่ะ มีทุกอย่างอ่ะคุณโทรศัพท์พัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรหม้อหุงข้าวเตารีด มีตั้งแต่เตารีดเล็กเตารีดใหญ่ไอน้ำมีหมดเลย พัดลมอย่างเงี้ยก็มีหลายยี่ห้อ โทรศัพท์อย่างเงี้ยก็มีหลายแบรนด์ พวกแบรนด์ดัง นะคะก็มีนะอย่างเช่นอะไรอ่ะซาบีน่านะคะชุดชั้นใน ซาบีน่ามามิโปโกะเหรอคะ อะไรอ่ะจอห์นสัน โอ้เยอะแยะมากมายนะคะจนจำไม่ได้เลยมันเยอะมากนะคะแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่ในแอปนะเราสามารถเข้าไปช็อปหรือแชร์ เพื่อที่จะรับรายได้เสริม จากตรงนั้นได้เลยนะคะ Youpik จ้ะง่ายๆค่ะดาวน์โหลดมานะลองดูนะคะเข้าแอปดู ดูหน้าบ้านหลังบ้านดูว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะคะ ฝากไว้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ก็ขอ จบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ